ทุกๆปีใหม่นะคะเชื่อได้ว่าการก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่หลายๆคนมักจะมีความเชื่อในเรื่องของการคิดดีทำดีเพื่อให้ชีวิตมีความสุขค่ะหลายๆหลักธรรมถูกพูดถึงกันคิดยกกำลังสองในวันนี้คุยกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน tdri อาจารย์คะอะไรน่าจะเป็นหลักคิดเพื่อสร้างความสุขให้กับชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ค่ะ
คงมีหลายหลักคิดนะครับแล้วแต่ประยุกต์กันนะครับตัวผมเองวันนี้ขออนุญาตนำหลักคิดนะครับของชาวญี่ปุ่นในฐานะที่เป็นนักเรียนเก่าญี่ปุ่นนะครับขอเอามาเล่ากันให้ฟังว่าคนญี่ปุ่นมองปีใหม่กันอย่างไรครับและทำอะไรกันในช่วงปีใหม่ครับ
ช่วงปีใหม่คนที่ญี่ปุ่นเขามักจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
ทั้งญี่ปุ่นและคนไทยนะครับปีใหม่ก็ไหว้พระเหมือนกันนะครับผมก็จำได้ว่าตอนที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับทุกวันสิ้นปีนะครับจนถึงเช้าวันปีใหม่ก็ไปศาลเจ้าชินโตนะครับไปไหว้พระกันทานอาหารปีใหม่ดื่มเหล้าสาเกปีใหม่นะครับถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีเงินนะครับก็แตะเอียเด็กๆคล้ายๆจีนเพราะญี่ปุ่นก็รับธรรมเนียมแตะเอียมาจากจีนเช่นเดียวกันครับคนญี่ปุ่นยังชอบฟังซิมโฟนีหมายเลขเก้าของบีโธเฟนครับอันนี้ก็เป็นความเคยชินที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับเรียกได้ว่าก็เป็นงานปีใหม่ที่มีความน่าสนใจและมีความหมายครับ
ญี่ปุ่นดูจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีหลากหลายแง่มุมในหน้าประวัติศาสตร์นะคะแล้วอะไรคือหลักคิดในการใช้ชีวิตในปีถัดๆไปที่มักจะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงนะคะ
คุณพรวดีครับทุกปีใหม่นะครับก็แปลว่ามันผ่านไปอีกปีหนึ่งแล้วคำถามก็คือมีอะไรจะอยู่คงทนถาวรคำตอบก็คือคงไม่มีครับสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงนะครับดังคำสอนของพุทธศาสนาอนิจจังทุกขังอนัตตาครับญี่ปุ่นก็เชื่อชินโตเชื่อเซนนะครับก็มีความคิดคล้ายๆกันนะครับคนญี่ปุ่นเองนะครับเวลาไปชมดอกซากุระนะครับในช่วงฤดูใบไม้ผลิก็จะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าต้องรีบไปดูกันเพราะซากุระจะสวยแค่ไหนก็อยู่ได้เพียงอาทิตย์เดียวนะครับความงดงามหรือความจีรังยั่งยืนล้วนไม่มีในโลกครับแต่ก็มีปรากฏการณ์น่าสนใจนะครับในญี่ปุ่นมีศาลเจ้านะครับที่ทำด้วยไม้นะครับแล้วช่วงปีใหม่คนก็ไปสักการะกันเยอะ ศาลเจ้าที่ทำด้วยไม้ทำอย่างไรจึงอยู่ได้เป็นเวลากว่าพันปีครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจและผมคิดว่าให้บทเรียนปีใหม่แก่พวกเราได้บ้างครับ
ค่ะหมายถึงศาลเจ้าเองก็ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับที่ญี่ปุ่นมีศาลเจ้าแห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าศาลเจ้าอิเซะนะครับถือว่าเป็นศาลเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยอยู่ในจังหวัดมิเอะนะครับเรียกได้ว่าไม่ไกลจากเมืองโอซาก้าไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรครับศาลเจ้าแห่งนี้อยู่มาเป็นพันกว่าปีครับโดยสร้างด้วยไม้นะครับจากรูปก็จะเห็นว่ามีรูปนะครับที่เป็นภาพพิมพ์นะครับที่พิมพ์ออกมานะครับเรียกได้ว่าเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับภาพพิมพ์นี้เป็นตัวอย่างที่สะท้อนแต่จริงๆศาลเจ้านี้เก่ากว่านี้อีกมากครับที่ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับอยู่ได้มาเป็นพันปีเพราะว่ามีเคล็ดลับครับเคล็ดลับที่ว่าก็คือทุกยี่สิบปีครับจะมีการรื้อสร้างศาลเจ้าใหม่ครับอย่างรูปนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามีศาลเจ้าสองส่วนนะครับที่เหมือนกันเปียบเลยก็คือศาลเจ้าที่สร้างขึ้นใหม่กับศาลเจ้าเดิมครับ ทุก ยี่สิบ ปีเขาจะสร้างศาลเจ้าใหม่ขึ้นมาในจุดข้างๆจุดที่มีศาลเจ้าอยู่แล้ว และเมื่อสร้างเสร็จนะครับก็จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาต่างๆจากศาลเจ้าเดิมย้ายมาอยู่ที่ใหม่ แล้วก็รื้อของเดิมทิ้งครับ รื้อของเดิมก็อาจจะเอาไม้ไปให้กับศาลเจ้าอื่นนะครับ การใช้วัสดุธรรมชาตินะครับไม่สมควรจะอยู่คงทนได้นาน แต่การคงทนได้เพราะมีการรื้อสร้างใหม่ตลอด ยี่สิบ ปี แล้วก็จะเห็นว่าอีก ยี่สิบ ปีนะครับเขาก็จะสร้างศาลเจ้าอีกแห่งหนึ่งขึ้นมาอยู่ติดกัน แล้วก็จะรื้อของเดิมเช่นนี้ไปเรื่อยๆครับ
ฟังดูแล้วน่าสนใจจังเลยค่ะ พิธีรื้อศาลเจ้าแบบนี้กำลังแฝงด้วยคติหรือนัยยะอะไรที่สอดแทรกอยู่คะอาจารย์
คติที่แฝงอยู่ก็คือถ้าจะเยาว์วัยได้นานต้องรับการเปลี่ยนแปลงครับศาลเจ้าถ้าจะใหม่สดเสมอนะครับเพื่อให้เป็นศาลเจ้าที่คงอยู่ได้ให้เราสักการะได้เรื่อยๆนะครับก็ต้องแปลว่าต้องมีการรื้อสร้างอยู่ตลอดเวลาครับศาลเจ้าอิเซะและอีกหลายศาลเจ้าในญี่ปุ่นนะครับมีการรื้อสร้างอยู่ตลอดเวลาครับก็คือรื้อของเก่าแล้วก็สร้างของใหม่ควบคู่กันไปครับพิธีการนี้นะครับก็จะทำกันทุก ยี่สิบ ปีกรณีของศาลเจ้าอิเซะมีการเตรียมการกันนะครับแต่ละครั้ง แปด ปีครับโดยไปหาต้นสนนะครับที่มีขนาดใหญ่อายุเป็น สองร้อย ปี สามร้อย ปีขึ้นไปเพื่อมาทำศาลเจ้าเลือกต้นสวยๆนะครับแล้วก็ตัดต้นไม้เหล่านั้นใช้การขนนะครับผ่านทางน้ำผ่านทางบกนะครับเพื่อมาที่อิเซะแล้วก็สร้างศาลเจ้ากันครับพิธีรื้อศาลเจ้าของญี่ปุ่นนี้นะครับก็มีความหมายอยู่ สามสี่ เรื่องครับก็คือรักษาศาลเจ้าให้อยู่นานสืบสานฝีมือช่างสานพลังชุมชนครับสืบสานฝีมือช่างก็คือทุก ยี่สิบ ปีมีการรื้อสร้างใหม่ก็แปลว่าเป็นโอกาสที่ช่างรุ่นใหม่ก็ไปเรียนวิธีสร้างศาลเจ้าจากช่างรุ่นเดิมแล้วก็สืบทอดกันมาครับสานพลังชุมชนก็คือคนในชุมชนช่วยกันออกแรงในการสร้างศาลเจ้าใหม่นะครับ ศาลเจ้าอิเซะนะครับทุก ยี่สิบ ปีมีการรื้อสร้างใหม่ทำมาแล้ว หกสิบสอง ครั้งนะครับครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบสาม อีก สิบ ปีข้างหน้าก็จะทำครั้งต่อไปคิดดูสิครับ หกสิบ กว่าครั้งครั้งละ ยี่สิบ ปีนะครับก็แปลว่า หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ปีไปเรียบร้อยแล้วครับนี่คือความมหัศจรรย์ของการที่จะสร้างของที่อยู่ได้นานๆครับ
คล้ายกับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อาจารย์กำลังจะบอกกับทุกๆคนว่าอย่ายึดติดและต้องกล้าที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงเพื่อให้พบกับความสุขแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ไตรลักษณ์แท้จริงนะครับสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงนะครับถ้าอยากจะอยู่ได้ยาวๆอยู่ได้นานๆนะครับต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงครับญี่ปุ่นนะครับมีความคิดหนึ่งซึ่งมีความหมายลึกซึ้งนะครับผมชอบมากคือความคิดที่เรียกว่าโทโกวากะนะครับแปลเป็นไทยก็คือเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลครับการเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลคือการยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหมือนศาลเจ้าอิเซะนี่แหละครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่เราคงต้องทบทวนกันดูนะครับว่าตัวเรานะครับถ้าอยากจะทันสมัยอยากจะเยาว์วัยต่อไปนะครับต้องเรียนรู้อะไรต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับสังคมไทยนะครับคงมีของที่พ้นสมัยไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเก่าๆนะครับใช้มา หกสิบเจ็ดสิบ ปี วัฒนธรรมบางเรื่องซึ่งไม่เหมาะกับการพัฒนาประเทศต่อไป ก็ควรจะต้องรื้อสร้างใหม่ครับ ประเทศไทยถึงจะมีความเป็นหนุ่มสาว แล้วเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ครับ
จากพิธีรื้อศาลเจ้าในญี่ปุ่นที่ทำให้ศาลเจ้าสามารถที่จะคงความวัยเยาว์เอาไว้ แล้วก็เป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้คนในชุมชนยังมีที่สักการะยึดถือกับวิธีคิดในการยอมรับความเปลี่ยนแปลงเพื่อรักษาความสุขและสติปัญญาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ